คลิปนี้ครูจะสอนเรียกชื่อธาตุนะครับ ตามระบบที่เรียกว่าระบบ IUPAC นะครับ โดยเฉพาะกับธาตุใหม่ๆ ที่มีเลขอะตอมสูงกว่า หนึ่งร้อย นะครับ ซึ่งเขาจะกำหนดตัวเลขตามเลขอะตอมนั้นๆนะครับ ถ้าเป็นเลขศูนย์เขาก็จะใช้คำว่า นิว หนึ่งก็เป็นอุน สองก็เป็นไบ สามเป็นไตร สี่เป็นควอด ห้าเป็นเพนต์นะครับ หกเป็นเฮกซ์ เจ็ดเป็นเซป แปดเป็นออก เก้าเป็น เอ็น นะครับ แล้วก็ลงท้ายเสียงพยางค์สุดท้ายด้วยคำว่า ไอ ยู เอ็ม หรือคำว่าเอี้ยมนะครับ ดูตัวอย่างเลยดีกว่าง่ายๆนะครับ เช่นตัวเลข หนึ่งศูนย์ห้า นะครับ ตัวเลข หนึ่งศูนย์ห้า นะครับ หนึ่ง หนึ่ง ก็มาจากคำว่าอุนถูกไหมครับ ครูครูดูพูดถึงตัวนี้อยู่นะนะครับ หนึ่งศูนย์ห้า ตัวเลขแรกถูกไหมครับ หนึ่งก็อุนก็ใส่เลย U N อ่า ต่อไปก็ดูเลขศูนย์ถูกไหมครับ เลขศูนย์ เลขศูนย์ก็ new N I L นะครับ เลขห้า เลขห้านะครับก็ pen P E N T แล้วก็เติมคำว่าเอี้ยมเข้าไปนะครับ คือ I U M อ่า ไม่ยอมเปลี่ยนเป็นสีแดงให้ครูไม่เป็นไรเนาะนะครับงั้นท่านี้อ่านว่า อุน นิว เพนเทียม สัญสัญลักษณ์ย่อก็ใช้เป็น U นะครับ N P ทันไหมครับ ทันไหมไม่ยากเนาะนะครับ อ่ะ ดูตามตัวอย่างที่หนังสือให้มาก่อน หนึ่ง สอง ศูนย์ ธาตุที่มีเลขอะตอมเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ เลขหนึ่งใครล่ะ ก็อุนถูกไหมครับ U N อุนก่อนนะครับ มาดูเลขที่สอง มีสีเพิ่มอีกไหมเนี่ย กูใส่สีแดงสีดำสลับกันแล้วกันนะ เลขที่สองนะครับ ก็ ไบ B I เลขศูนย์ เลขศูนย์ก็ new ถูกไหมครับ N I L แล้วอย่าลืมลงท้ายด้วยคำว่าเอี้ยมนะครับ I U M I U M งั้นธาตุนี้อ่านว่า อุน ไบ นิวเลียม นะครับ ตัวย่อสัญลักษณ์ก็เป็น U B N ทันไหมครับ ไม่ยากเลยเนาะนะครับ ครูเพิ่มตัวอย่างให้อีกตัวอย่างหนึ่งพวกเราลองทำเองบ้างนะครับ ในคลิปเนี่ยครูยาวไปเลยนะ แต่ว่าเวลาเราทำจริงๆเนี่ยก็หยุดคลิปครูนะครับ แล้วก็ทดลองเขียนเอาเอง แล้วก็พอเขียนตัวเองเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มารอเปิดคลิปต่อรอครูเฉลยนะครับ ตัวอย่างเช่นหนึ่ง สอง เจ็ด สมมติมีธาตุที่มีเลขอะตอมเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับ หนึ่งคืออะไรล่ะ อุ่นก็ U N นะครับ สองล่ะ สองก็ไบ B I เจ็ดล่ะ เจ็ดก็เซฟถูกไหมครับ S E P T นะครับ แล้วก็เติมคำว่าเอี่ยมไป I U M อุนไบเซปเตียมนะครับ ตัวย่อสัญลักษณ์ก็เป็น U B S ทันไหมครับ ง่ายๆแบบนี้ นี่คือการเรียกชื่อตามระบบ IUPAC ของธาตุที่มีเลขอะตอมสูงๆ โดยเฉพาะธาตุที่ค้นพบใหม่นะครับ คลิปนี้คุณจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ